เช้านี้เหรียญ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ก็ได้กลับตัว ขึ้นไปต่อนะครับ หลังจากที่ เมื่อคืนนะครับ ประมาณ สองทุ่มได้ลงมา ที่ราคา สิบห้าจุดห้าสี่ นะครับ เราก็จะใช้ สิบห้าจุดห้าสี่ เป็น จุด stop loss จุดต่อไปของเรานะครับ ซึ่งถ้าดูจากจุดเข้าซื้อแล้วตอนนี้เราก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนเราซื้อเราซื้อ สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ กำไรก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า เราจะยังไม่ขายนะครับ เราจะรันเทรนนะครับ เราจะ ตั้ง stop loss ใหม่แล้วกำไรก็อยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ โอเค ตรงนี้วัดดูนะครับ เราก็จะเผื่อ เผื่อให้ต่ำกว่า ราคาต่ำสุดของ การลงมาครั้งล่าสุดนะครับ ต่ำสุด สิบห้าจุดห้าสี่ นะครับ <coughs> ก็อาจจะตั้งไว้ที่ สิบห้าจุดห้าสาม นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ กดขายนะครับ ขายแบบ stop นะครับ stop loss ขายทั้งหมดที่ สิบห้าจุดห้าสาม นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาต่ำกว่า สิบห้าจุดห้าสาม นะครับ ราคาขาย ทุกครั้งที่มันทะลุ โลลงมานะครับ มันจะมีการเด้งขึ้นมานิดหน่อยนะครับ จุดที่เด้งก็ประมาณจุด ปิดนะครับ อันนี้ปิดที่ สิบห้าจุดหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ ขายที่ สิบห้าจุดหกศูนย์ นะครับ ไม้นี้เราเข้าไปที่ สามร้อย บาท เราก็จะได้กำไรอยู่ สิบสาม บาทนะครับ ซึ่ง สิบสาม บาทก็คิดเป็น ห้า บาทก็เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ แต่ถ้าวันนี้ยังขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เราก็ตั้ง stop ไว้ก่อน ถ้ายังขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ ซึ่งถ้าดูจากแนวต้านที่ได้ลองวัดด้วยฟิโบนัชชีไว้นะครับ <coughs> แนวต้านแรกก็อยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่งเก้า นะครับ ถ้าวันนี้มีแรงซื้อที่มากพอก็จะไปถึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะโดน stop loss รอบนี้ไปนะครับ เพราะว่า หลังจากขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งย่อลงมาแล้วขึ้นไปแตะที่ สิบแปดจุดเก้า ก็จะตกลงมานะครับ ถามว่าแรงในการตกนั้น จะมีมากขนาดไหนเราก็ต้องวัดด้วยฟิโบนัชชีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่การจบรอบนะครับ ก็ไม่ว่ารอบเล็กหรือรอบใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เส้นสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ เราอาจจะพิจารณา ขายสักครึ่งหนึ่งที่ สิบแปดจุดหนึ่งห้า ก็ได้นะครับ หรือว่าจะขายทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วก็รอมาซื้อที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ของการกลับตัวครั้งนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหลังจากลงมาเสร็จนะครับ ก็จะมีโอกาสขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเทรนยังไม่หมดนะครับ ก็จะขึ้นไปที่แนวต้านที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง ไกลๆเลยนะครับ ซึ่งจริงตรงนี้ก็ยังมีแนวต้านอีกแนวหนึ่งนะครับ ที่ สิบเก้า แต่ เรื่องถ้าเราเล่นตาม stop loss นะครับ เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแนวต้านในเท่าไหร่นะครับ เมื่อย่อเราก็ ปรับ stop loss นะครับ ตามไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ โอเค เราก็จะลุ้นกันว่า วันนี้จะขึ้นไปถึงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะมี จุดกลับตัวที่อยู่ตรงไหนนะครับ เราก็จะเลื่อน stop loss ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตกันเท่านี้นะครับ แล้วเราก็มาลุ้นกันต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ